ครับ วันนี้เราจะมาดูกำว่าหลวงนะครับ ตี้เขียนแตกต่างกั๋นในถิ่นล้านนาเฮานี่นะครับ มา หลวงอย่างเดียวนะครับ กำว่าหลวงนี่นะครับ มา เฮามากอยเลยนะครับ หลวงนะครับ หลวง หลวงก็ตั๋วละนะครับ ต้องใจ๊ตั๋วละนะครับ อันนี้นะครับ หลวงนะ อันนี้คือตั๋วละนะครับ มา หลวงนะครับ มา หลวง เอาเขียนเต็มๆ เลยนะครับ หลวงนะครับ หลวง อันนี้ก่อน เอาหลัว หลัว หลัวนะก็เขียนยาวๆ กั๋นเยียะนะครับ โบราณเปิ้นก็เขียนยาวๆ กั๋นเยียะนะครับ หลวง หลวงนี่เปิ้นจะตัดไม้ก๋งนะออกนะครับ มา มันมีตั๋วสะกดแล้วนะครับ ตัดไม้ก๋งออกก็ใส่ตั๋วงะอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ นี่ต๋ามสูตรเลยนะครับ หลวงนะครับ หลวงนะ ต๋ามตี้วิธีตี้ถูกต้องต๋ามกฎหลักก๋านผสมกำแล้ว มันก็จะต้องเขียนอย่างอี้นะครับ ต้องเขียนอย่างอี้นะ เอามาดูโบราณเปิ้นนะครับ โบราณเปิ้นนะครับ มันหลวงนะครับ หันก่อ เนี่ยนะครับ โบราณนะครับ โบราณในค่าวหงส์หินนะครับ มันหลวงนะครับ หันก่อครับ หลวงนะ หลวงนะครับ หันก่อ เปิ้นก็เขียนแบบนี้นะครับ หันก่อ ตั๋วงะเปิ้นก็จะมีตั๋วละห้ามนะครับ หันก่อ กั๋นว่า อ๋อ มันจะออกเสียงก็ว่าใดนะครับ หันก่อ พวง หันก่อ เปิ้นก็เขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ ทีนี้เฮามาดูหลวง อันนี้คือแบบตี้ถูกต้องตี้สุดนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับนะ ในก๋านเขียนโบราณนั้น มันภาษาโบราณมันมีพื้นที่น้อยนะครับ ถ้าเขียนกั๋นยาวๆ อย่างอี้ หรือกว้างๆ ออกไป หรืออย่างใดเนี่ยมันก็ พื้นที่มันแคบอะครับ พื้นที่ใบลานมันแคบนะครับ ทีนี้มันก็อย่างว่ามันก็เอาตั๋วนี้ก่อนนะครับ ว่าถูกต้องตี้สุดแล้วนะครับ ตั๋วตี้แบบตี้สองนะครับ แบบตี้สองนะครับ แบบตี้สองเปิ้นก็ใจ๊เป๋นตั๋วละ ตั๋วละเนี่ยนะครับ ตั๋วละ แบบเอาใจ๊เป๋นหางละนะครับ อย่างอี้นะครับ หันก่อครับ หางละ ความจริงมันก็บ่ใจ้ ถ้าเฮาอู้เถิงว่ากฎปัจจุบันเนี่ยมันบ่ถูกต้องนะครับ บ่ถูกต้อง เพราะว่ามันตั๋วละมันต้องเป๋นอี้นะครับ แต่ในอดีต ในโบราณเปิ้นผ่านมา เปิ้นก็ใจ๊ตั๋วนี้เป๋นตั๋วละนะครับ คนเฒ่าเปิ้นก็ใจ๊เป๋นตั๋วละนะ เฮาจะว่าอันใดถูกต้องบ่ถูกต้องแล้วครับ <laughs> โบราณเปิ้นก็ใจ๊เป๋นตั๋วละนะครับ หันก่อ เปิ้นก็ใจ๊สะกดเอาตั๋ว เอาตั๋ววะไว้ข้างลุ่มเนี่ยนะครับ หันก่อ ตั๋วงะสะกดอี้นะครับ หลวงนะครับ หลวงนะครับ เฮาไปดูเอกสารโบราณเลยนะครับ เนี่ย ในค่าวหงส์หินนะครับ หันก่อครับ เปิ้นก็ใจ๊หางละนะครับ หันก่อ เป๋นตั๋วละนะครับ หันก่อ หลวงนะครับ มาหลวงนะครับ มาดูตั๋วนี้แหมตั๋วนะครับ หันก่อ ก็มีอยู่ในค่าวหงส์หินนะครับ มาก็เจอเหมือนกั๋นว่าเปิ้นใจ๊หางละนะครับ มาประกบตั๋วหะเนี่ย เป๋นตั๋วละ เป๋นตั๋วละนะครับ หลวงนะ หันก่อครับ ทีนี้เฮามีสองแบบแล้วนะครับ มีสองแบบแล้วนะครับ แบบตี้สาม แบบตี้สามก็แบบนี้นะครับ แบบนี้ หันก่อ เปิ้นบอกว่าเอาย้ายตั๋วนี้มาเป๋น มาไว้ตั๋วงะนี่เหียนะครับ หลวงนะครับ หันก่อ แบบนี้เหมือนกั๋น มันยาวไป แบบนึ่งเนี่ยนะครับ แบบตี้ถูกต้องตี้สุดเนี่ยนะครับ ตางปี้น้องสิบสองปันนาปู๊นนะครับ ตางเขิน ตางขืน ตางเขินนะครับ ลื้อเขินเนี่ยนะ ปู๊นว่าเปิ้นจะเอาย้ายตั๋ววะนี่มาไว้ตางเพนะครับ ไว้ลุ่มตั๋วงะเนี่ยนะครับ อย่างอี้นะครับ อย่างอี้นะครับ โอ้ อย่างอี้นะครับ หลวงนะครับ หลวง ก็เปิ้นก็บอกว่าพื้นที่มันน้อย เปิ้นก็นิยมในตั๋วปุ้นนะครับ ทีนี้ใผจะเขียนแบบใดมันก็คง เฮาก็ต้องหย่อนๆ กั๋นนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้มันยังบ่เอาต๋ายตั๋วนะครับ หลวงเนี่ยนะครับ หลวงเนี่ย หันก่อ มีอยู่อย่างเงี้ย บางคนเปิ้นก็เขียนอย่างอี้นะครับ เอาตั๋ววะไว้บนปู๊นนะฮะ แบบอี้คงบ่ถูกหลักก๋าน ยิ่งไปใหญ่นะครับ หลวงอย่างอี้นะครับ หันก่อ อย่างอี้คงบ่ แบบอี้คงบ่ถูกนะครับ บ่ถูกนะครับ บ่ถูกนะ บ่ถูกหลักนะฮะ ก็ใผเขียนมาก็คง มันคงบ่เข้าหลักก๋านนะ อย่างสักอย่างนะครับ หันก่อครับ เอา เพราะว่ามันผิดหลัก ผิดหลักไม้กั๋ว ไม้กั๋วหลวงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกั๋นนะ อันนี้ก็ผิดหลักนะครับ ผิดหลักไม้กั๋วครับ เพราะว่าไม้กั๋ว ตั๋ววะมันต้องอยู่ตรงลุ่มนี่นะครับ ตรงลุ่มนี่นะครับ ไม้กั๋วนะครับ หลวง หันก่อครับ ก็เอาละครับ ใผจะเขียนแบบใดก็เขียนไปก่อนนะครับ เพราะว่าเฮายังบ่มีข้อตกลงนะครับ ปี๋ 28 เปิ้นก็มีข้อตกลงกั๋นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเปิ้นมีเต้าอั้นนะครับ มา ทีนี้เฮาจะต้องสร้าง ตั๋วกำตี้เขียนบ่เหมือนกั๋นเนี่ย มาตกลงกั๋นใหม่นะครับ จากปี๋ 28 เนี่ยอาจจะมีเร็วๆ นี้นะครับ ก็ควรจะมาสะสางกั๋นแหมกำนะครับ